คน mcwonderda มี gadget มารีวิวค่ะ ตัวนี้คือเครื่องฟอกอากาศแบบพกพา จะใช้งานได้ดีขนาดไหน และราคาถูกมาก เดี๋ยวมาดูกัน และเมื่อเปิดออกมานะคะ แต่แดนี่ค่ะ เป็นตัวเครื่องแล้วก็พร้อมสร้อยนะคะ ซึ่งสร้อยเนี่ยเป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งตัวนี้นะคะมีรับประกันให้ด้วยนะ จากทางร้าน แล้วก็นี่มีสายชาร์จให้วิธีการใช้งานก็ง่ายมากค่ะ แค่กดค้างไว้ นี่ก็จะเห็นแบตเนาะนี่อันนี้แบบวงเล็ก อันนี้แบบวงกว้าง แค่นี้ค่ะ ก็จะฟอกอากาศบริเวณรอบๆตัวเรา ให้เราสูดอากาศลมหายใจสดชื่น แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะรับประกัน หนึ่ง เดือนนะคะ ราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าสนใจนะคะ ทักไลน์ mcwonderda เลยค่ะ ใช้งานยาวได้เป็นปีๆแบบนี้คุ้มค่าแบบนี้ สนใจสั่งซื้อทักที่แฟนเพจ Facebook mcwonderda ได้เลยนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศจ้า